สวัสดีค่ะ จิ๊บจาก Knit by Jib ค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็เป็นตอนที่ 2 ค่ะ ในชุดการถักนิตติ้งขั้นพื้นฐานนะคะ โดยในวิดีโอนี้ค่ะ จิ๊บจะสอนวิธีการถักนิตค่ะ ถ้าเพื่อนท่านไหนที่มาดูวิดีโอนี้แล้วยังขึ้นห่วงไม่เป็นนะคะ รบกวนย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ 1 ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูวิธีการถักนิตกันเลยค่ะ เมื่อเราขึ้นห่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงไม้ออกหนึ่งข้างค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้พร้อมถักแล้วค่ะ การถักนิตนะคะ ก็จะเป็นการแทงเข็มลงค่ะ ดูนะคะ แทงลง พันไหม ควักด้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ แทงลง พันไหม ควักด้ายขึ้นมา แทงลง พันไหม ควักด้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ทำให้จบแถวเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือเสร็จแถวที่1แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าพอเราถักเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเปียแบบนี้นะคะ จะได้เป็นเปียที่เราก็พลิกค่ะ พลิกถักอีกแถวนึงนะคะ จะเห็นว่าด้านที่เราถักนิตฝั่งนี้นะคะ พอพลิกกลับมาค่ะ ก็จะเป็นตุ่มๆ ตุ่มๆแบบนี้นะคะ เราก็เรียกว่า pearl ค่ะ เราจะมาลองถักนิตกันต่อนะคะ อันนี้นะคะก็จบแถวที่2ค่ะ นี่ก็จะเห็นว่ามันก็ยังเป็นเปียอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะ เราจะลองถักให้ครบทั้งหมด5แถวนะคะ เริ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถักนิต5แถว 1 2 3 4 5 ค่ะ เพื่อนๆก็ถักนิตให้คล่องค่ะ ถักยาวไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เมื่อคล่องแล้วนะคะ เราไปเจอกันวิดีโอตอนหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย